ห้าตัวเนี้ยห้ารสชาติห้าอย่างเนี่ยต้องมีทำไมถึงต้องมีเพราะ ผงมะพร้าวเนี่ยสามารถเอาใส่ในชากาแฟโกโก้หรือน้ำเวกกี้ไฟโต้น้ำผักเนี่ยเทใส่กินรวมกันได้เลย ใส่แค่หนึ่งช้อนแล้วช้อนเนี่ยมีอยู่ในนี้อยู่แล้ว นะคะช้อนมีในนี้อยู่แล้วหนึ่งช้อนนะคะนี่ช้อนใส่ใส่ไว้แล้วนะคะ ในเนี้ย ใส่แค่ครั้งละช้อนก็พอเรากินเช้าสมมติเรากินเช้ากินแค่วันละช้อนนะสำหรับตัวผงมะพร้าวใส่ ผสมกับน้ำในน้ำอะไรก็ได้น้ำเปล่าก็ได้จะเป็นชากาแฟโกโก้หรือจะเป็นคอลลาเจนอะไรอย่างเงี้ยได้หมดเลยแต่แตนบอกเลยว่าถ้าใครที่อยากผอม ห้ามพลาดค่ะ โซยู เวกกี้ไฟโต้ตัวนี้ห้ามพลาดเด็ดขาด